อย่าปล่อยให้หนูวิ่งลอยนวลอยู่ในบ้านทำง่ายๆแค่2สูตรนี้แล้วหนูจะตายไล่หนูหายเกลี้ยงยกลังเพียงแค่1 นาที
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ตกดึกนอนอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงหนูไล่กัดกัน ส่งเสียงร้องทำให้เกิดความรำคาญใจเป็นอย่างยิ่ง แถมยังมีปัญหา มีรอยอึ มีรอยฉี่ของหนูอยู่เต็มบ้าน หรือมากัดสิ่งของภายในบ้านทำให้เกิดความเสียหาย และสิ่งสำคัญที่สุดหนูคือพาหะนำเชื้อโรคมาสู่คนค่ะ วันนี้ต้นมีวิธีการกำจัดและไล่หนูแบบง่ายๆ เพียงแค่1 นาทีเท่านั้น หนูก็จะหายเกลี้ยง ไม่มารบกวนเราดังเช่นเคยค่ะ เริ่มจากวิธีที่1ให้นำยากันยุง1 ขดไปล้างน้ำเสร็จแล้วให้นำมาหักเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ เราจะนำยากันยุงมาตำผสมกับส่วนผสมอื่นๆ ดังนั้นอุปกรณ์จำเป็นต้องมีครกค่ะ หากท่านใดไม่สะดวกใช้ครก ใช้ถุงซ้อนๆกันหลายๆชั้น แล้วทำการตำยากันยุงก็ได้เช่นกันค่ะ หรือท่านใดที่สะดวกที่จะใช้ครกก็อาจจะใช้ถุงรองก่อนตำยากันยุงก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับต้นจะใช้ครกลูกนี้ทำปุ๋ยต้นไม้อยู่แล้ว ส่วนครกที่สำหรับทำอาหารต้นได้แยกออกไปค่ะ ไม่เอามารวมกัน ส่วนผสมที่2ที่ต้นใช้ขนมขบเคี้ยวผสมน้ำตาลค่ะ จะใช้ขนมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปพอประมาณค่ะ ในขนมขบเคี้ยวนี้จะมีทั้งน้ำตาลและกลิ่นหอม น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งค่ะ หนูจะชอบกลิ่นนี้มากๆเลย ส่วนผสมพร้อมแล้วตำส่วนผสมทั้งสองอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ ขอบอกเลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนผสมมีกลิ่นหอมมากๆ ส่วนผสมที่3เราจะใช้มะเขือเทศค่ะ ผ่ามะเขือเทศเป็นชิ้น ควานไส้ตรงกลางออกให้หมด เพื่อเราจะได้ใส่ส่วนผสมลงไปให้ได้มากที่สุดค่ะ นำส่วนผสมที่ได้ใส่ตรงกลางมะเขือเทศที่เหลืออยู่ให้ครบทุกชิ้นค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมที่ใช้ในการกำจัดหนูแบบนี้ค่ะ ต้นขอบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้เป็นสูตรกำจัดหนูไม่ใช่แค่ไล่หนูเท่านั้น หนูกินแล้วหนูตายแน่นอนค่ะ เพราะในยากันยุงจะมีสารยาฆ่าแมลงอยู่ โดยมีขนมขบเคี้ยวรสหวานเป็นตัวส่งกลิ่นล่อหนูให้ได้กลิ่นแล้วเข้ามากินค่ะ มาดูวิธีการใช้กันค่ะ เราจะนำส่วนผสมที่ได้นี้ใส่กล่องเล็กๆ หรือกล่องอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่สะดวกนำไปวางตามจุดที่หนูชอบมาค่ะ ตอนนี้ต้นนำมาวางข้างๆเครื่องซักผ้าค่ะ จุดนี้หนูชอบมามากๆเลย แล้วก็มากัดสายไฟสายเครื่องซักผ้า และอีกจุดที่ต้นจะวางนั่นก็คือห้องครัวใต้ตู้ค่ะ เพราะหนูชอบมามากๆเลย ทำเพียงแค่นี้หนูก็จะไม่มากวนใจอีกแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ นี่คือวิธีที่1ค่ะ วิธีที่2เป็นวิธีในการไล่หนูค่ะ ส่วนผสมของวิธีนี้ 1. พริกไทยค่ะ เราจะใช้พริกไทยประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ บางท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นพริกไทยป่นก็จะสะดวกดีค่ะ แต่ต้นไม่มีพริกไทยป่นก็จำเป็นต้องใช้พริกไทยเม็ดนะคะ ทำการตำให้ป่นเลยค่ะ หรือตำให้ละเอียดนั่นแหละค่ะ ปริมาณที่ใช้พริกไทย 2 ช้อนโต๊ะ ตำพริกไทยให้ละเอียดเลยค่ะ ในพริกไทยจะมีกลิ่นฉุนมากๆ ซึ่งหนูไม่ชอบแน่นอนค่ะ ส่วนผสมที่2นั่นก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ เทน้ำส้มสายชูลงไปผสมให้ท่วมพริกไทยเสียเล็กน้อย กะปริมาณที่ใช้ให้พอเหมาะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วให้นำสำลีมาตัดค่ะ หรือท่านใดจะใช้สำลีแผ่นๆแบบนี้ จะเป็นสำลีกลมๆก็ได้เช่นกันค่ะ ให้ชุบพริกไทยป่นและน้ำส้มสายชูจนซึมเข้าไปในสำลีค่ะ ถ้าน้ำส้มสายชูแห้งก็สามารถเติมลงไปได้ สำลีจะช่วยดูดซับกลิ่นของพริกไทยป่นและน้ำส้มสายชูได้เป็นเวลานาน ถ้าท่านใดไม่มีสำลีก็สามารถใช้กระดาษทิชชู่ทดแทนสำลีได้เลยค่ะ เมื่อส่วนผสมสูตรไล่หนูเสร็จแล้ว ต้นขอแนะนำภาชนะที่จะใช้ในการไล่หนูโดยให้นำแมสหรือหน้ากาก อาจจะเป็นแมสหรือหน้ากากที่ใช้แล้วหรือยังไม่ใช้ก็ได้ค่ะนำมาตัดสายด้านหนึ่งออกแบบนี้ พร้อมกับตัดก้านที่แข็งๆของแมสออกไปด้วยค่ะ แล้วให้ตัดแมสด้านที่เราตัดสายออกค่ะ เราก็จะได้ถุงแบบนี้ ให้นำสำลีพริกไทยป่นและน้ำส้มสายชูลงไปในถุงแบบนี้ค่ะ แล้วให้นำสายแมสหรือหน้ากากที่ตัดออกมามัดทำเป็นถุงแบบนี้ได้เลยค่ะ นำถุงที่ได้ไปจุดที่ต้องการไล่หนูได้เลยค่ะ การทำถุงห้อยแบบนี้เหมาะกับจุดที่ต้องการไล่หนูที่ไม่เหมาะกับการนำส่วนผสมไปวางนั่นเองค่ะ เราสามารถแขวนหรือวางส่วนผสมในการไล่หนูได้ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นในห้องครัว ในห้องเก็บของ ในโรงรถ ข้างๆเครื่องซักผ้า บนใต้ฝ้า หรือในยุ้งข้าวเปลือกค่ะ และส่วนอื่นๆของบ้านตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ให้ตั้งทิ้งไว้สัก 4-5 วัน ถ้ากลิ่นจางให้เปลี่ยนใหม่ ทำแบบนี้แล้วหนูจะหนีหายไปเกลี้ยงเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้อย่าลืมทำความสะอาดในบ้าน เช่น จุดถังขยะจุดอื่นๆ เก็บให้เป็นระเบียบก็จะช่วยได้อีกทางค่ะ รายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ต้นหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนูอย่างมากมายเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะหากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆวันเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ